ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงแนะนำการ์ตูนน่าอ่านครับ ก็ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่อง อ่าอะไรวะ Shibuya King King Kingyo ปะวะ อ่านว่าอะไรวะ เออช่างครับ แต่ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า ปลาทองน้อยแสนน่ารักครับ ก็ เนื้อเรื่องก็เป็นเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยแหละ ก็เพิ่งออกใหม่แบบสดๆร้อนๆเลย เพิ่งมีประมาณสี่ตอนครับ แปลที่แปลเป็นไทยแล้วนะ เพิ่งมีสี่ตอนก็การ์ตูนเรื่องเนี่ย นับว่าเหมือนแบบเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักก็เหมือนเป็นวัยรุ่นน่ะที่ชอบในการ เลี้ยงปลาทอง ก็เลยแบบว่าไปหาไปซื้อปลาทองที่ ชิบูย่ามาเลี้ยงอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเป็นแบบวัยรักใสๆเนี่ยไปเจอคนที่ชอบที่ในร้านซื้อปลาทองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อปลาทองด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ ก็ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นก็คือล้อเล่นครับ ก็ จริงๆเป็นไอ้นี่ครับการ์ตูนแนว survival ก็คือเป็นการ์ตูนเอาตัวรอดครับ ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณว่า เหมือนหนังซอมบี้เงี้ยแต่เปลี่ยนจากซอมบี้เนี่ยเป็นปลาทองครับ คืออาจจะดูปัญญาอ่อนนะครับ แต่คือ คือผมอ่านแล้วครับอ่านรู้สึกว่าเหมือนแบบกูเกลียดปลาทองอะปลาทองเหี้ยเนี่ยแม่งทองพ่อมึงแม่งอย่าอย่าเดี๋ยว spoil เยอะเอาง่ายคือปลาทองแม่งอย่างเหี้ยคือดูแล้วแบบถ้าใครมีปลาทองที่บ้านเนี่ยผมว่าอาจจะเกิดความรู้สึกที่ว่ากูอยากทุบหัวปลาทองให้ตายเดี๋ยวนี้เลย ก็แนะนำดูครับว่าใคร คิดเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้ครับก็ ครับ สวัสดีครับ